ค่ะ พี่ศักดิ์ โทรทุกวันเลยนะคะ วันนี้ โปรโมชั่นมานี่พี่ศักดิ์ <laughs> จูลี่ก็เขินเป็นนะพี่ศักดิ์ เขินแหละ พี่ศักดิ์เห็นจูลี่เป็นลางหนมครกกะพรือหยอดทุกวันนั่นแหละ ชอบแหลงหวานวันนี้แหละ เออ ไม่เนี่ยอยู่บ้านพี่ศักดิ์ค่ะ ค่ะ กำลังถักโครเชต์ รักความเป็นงานบ้าน จูลี่ชอบงานบ้านงานเรือนค่ะ เป็นแม่ศรีเรือน ใช่ค่ะ อีเขียว กูบอกเลยว่ากูปอกกาว 2 เดือนนึง เป็นพรือมึงจ่ายถูกตา เออ <laughs> ไม่ค่ะพี่ศักดิ์ค่ะ อ๋อ แหลงเรื่องความก้าวหน้ากับเพื่อนค่ะ ว่าชีวิตจูลี่ต้องก้าวหน้าก้าวต่อไป ไม่ชอบหยุดนิ่งค่ะ ยิ่งก้าวไปสองครั้งได้ยิ่งดีค่ะพี่ศักดิ์ ค่ะ อ๋อ ใครบอกพี่ศักดิ์คะ พี่ศักดิ์ จูลี่ยังซิ่งนะคะ ให้บายใจได้ตรงนี้ จูลี่แต่งงานกับพี่เทือง พี่เทืองไม่เคยเข้าแคร์จูลี่เลย ไม่เคยทำอะไรจูลี่ นอนคนละห้องกันค่ะ ใช่ค่ะ คือมากที่สุดกับพี่เทืองนี่ก็แค่เดินเฉียดกัน คือมากที่สุดแล้ว ไม่ ไม่ ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ จูลี่กลัว จูลี่รักนวลสงวนตัวนะพี่ศักดิ์ ค่ะ ถ้าเข้าแคร์จูลี่ไม่ได้ จูลี่ไฟช็อตค่ะ ใช่พี่ศักดิ์ค่ะ อ๋อ ไอ้จูเนียร์ลูกติดของพี่เทือง ให้บายใจได้ตรงนี้พี่ศักดิ์ค่ะ พี่ศักดิ์ได้แฟนที่ซิ่งไปแน่นอน <laughs> ค่ะ ไม่ต้องห่วง แต่พี่ศักดิ์ขา จูลี่แหลงเรื่องแปลงนั้นลาว ที่ดินที่เราไปดูนั้น จูลี่ชอบนะ ชอบมากด้วย เมื่อไรพี่ศักดิ์โอนให้คะ ใช่ค่ะ ไอ้ที่ที่ติดเปลี่ยวอะค่ะ ติดเปลี่ยว จูลี่ชอบความสงบความนิ่งค่ะ ไม่ จูลี่จะได้ไว้เพ่งอสุภกรรมฐานไง จูลี่ธรรมะธัมโม พี่ศักดิ์ก็รู้อยู่เข้าวัดทุกวัน ใช่ค่ะ โอเค โอนให้จูลี่กันนะ อย่าให้จูลี่คอยนะพี่ศักดิ์นะ แล้วเย็นนี้อย่าลืมมารับจูลี่นะ 5 โมงตรงนะคะ จูลี่แต่งตัวสวยคอยค่ะ ร้านเดิมค่ะ ค่ะ พี่ศักดิ์ค่ะ โอเคค่ะ ยอบพายแหละลาพี่เขียวเติน อ้าย แล้วฉันรำคาญจังแล เตินแล้วขี้ช่อยแล้ว